ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 44/1 ผู้เสียหายขอเรียกค่าสินไหมทดแทน ย่อตัวบท วรรคหนึ่ง คดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ ถ้าผู้เสียหายมีสิทธิที่จะเรียกเอาค่าสินไหมทดแทน เพราะเหตุได้รับอันตรายแก่ชีวิต ร่างกาย จิตใจ หรือเสื่อมเสียเสรีภาพในร่างกาย ชื่อเสียง หรือความเสียหาย ในทางทรัพย์สินเนื่องจากการกระทำความผิดของจำเลย จะยื่นคำร้องต่อศาลที่พิจารณาคดีอาญา ขอให้บังคับจำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนก็ได้ วรรคสอง ผู้เสียหายต้องยื่นคำร้องก่อนเริ่มสืบพยาน คำร้องต้องแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับความเสียหายและจำนวนค่าสินไหมทดแทนที่เรียกร้อง หากคำร้องยังขาดสาระสำคัญ ศาลมีคำสั่งให้ผู้ร้องแก้ไขได้ วรรคสาม คำร้องจะมีคำขอประการอื่นที่ไม่ใช่คำขอบังคับให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนอันเนื่องมาจากการกระทำความผิดของจำเลยในคดีอาญามิได้ ฎีกาสำคัญ ผู้เสียหายที่มีสิทธิ์จะเรียกเอาค่าสินไหมทดแทนตามมาตรา 44/1 นั้น จะต้องเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยด้วย ป.วิอาญามาตรา 44/1 วรรคหนึ่ง บัญญัติว่าในคดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ถ้าผู้เสียหายมีสิทธิ์ที่จะเรียกเอาค่าสินไหมทดแทนเหตุเพราะหรือได้รับความเสียหายในทางทรัพย์สินอันเนื่องมาจากการกระทำความผิดของจำเลย ผู้เสียหายจะยื่นคำร้องต่อศาลที่พิจารณาคดีอาญาขอให้บังคับจำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ตนก็ได้แม้ดอกเบี้ยของราคาใช้แทนค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถจักรยานยนต์และค่าหนังสือบอกกล่าวทวงถามตลอดจนค่าติดตามเอารถคืนมิใช่ทรัพย์สินหรือราคาที่โจทก์ร่วมสูญเสียไปเนื่องจากการกระทำผิดที่ให้พนักงานอัยการเรียกทรัพย์สินหรือราคาแทนผู้เสียหายตามป.วิอาญามาตรา 43 การยื่นคำร้องขอให้บังคับจำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามป.วิอาญามาตรา 44/1 เป็นการใช้สิทธิยื่นคำร้องในคดีอาญาที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์มิใช่เป็นคดีที่ผู้เสียหายฟ้องเองโดยตรง จึงต้องถือว่าคำพิพากษาในส่วนที่ผู้เสียหายเรียกค่าสินไหมทดแทนเป็นส่วนหนึ่งของคำพิพากษาในคดีส่วนอาญาทั้งการพิพากษาคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา ศาลจำต้องถือข้อเท็จจริงตามที่ปรากฏในคำพิพากษาคดีส่วนอาญาตามป.วิอาญามาตรา 46 ดังนั้นสิทธิในการอุทธรณ์ฎีกาเกี่ยวกับค่าสินไหมทดแทนในคดีส่วนแพ่งดังกล่าวต้องถือเอาส่วนอาญาเป็นหลัก หากคดีส่วนอาญาขึ้นมาสู่การพิจารณาของศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกา คดีส่วนแพ่งก็ไม่ต้องห้ามอุทธรณ์หรือฎีกา แต่หากคดีส่วนอาญาต้องห้ามอุทธรณ์ฎีกาหรือยุติไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นหรือศาลอุทธรณ์ คดีส่วนแพ่งก็ต้องเป็นไปตามป.วิอาญามาตรา 40 โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยในความผิดฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย และได้รับอันตรายแก่กายตามปอ.มาตรา 291 และ 390 ผู้ร้องได้รับความเสียหายเพราะเหตุรถยนต์ที่เฉี่ยวชนกระเด็นมาชนรถยนต์ของผู้ร้องที่จอดอยู่ ผู้ร้องไม่ใช่ผู้มีอำนาจจัดการแทนผู้ตาย หรือเป็นผู้ได้รับอันตรายแก่กาย ผู้ร้องไม่ใช่ผู้เสียหายในความผิดดังกล่าว ส่วนความผิดตามพรบจราจรทางบกพ.ศ. 2522 เป็นความผิดต่อรัฐ รัฐเท่านั้นเป็นผู้เสียหาย ผู้ร้องไม่ใช่ผู้เสียหายในความผิดดังกล่าวเช่นเดียวกัน ผู้ร้องจึงไม่มีอำนาจยื่นคำร้องขอให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ตามป.วิอาญามาตรา 44/1 แม้ผู้ร้องที่สองมิได้เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายของผู้ร้องที่หนึ่ง กรณีผู้ร้องที่สองจึงมิใช่ผู้ใช้อำนาจปกครองของผู้ร้องที่หนึ่งซึ่งเป็นผู้เยาว์ เหมือนผู้ร้องที่สามซึ่งเป็นมารดาชอบด้วยกฎหมาย อันเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองตามกฎหมายก็ตาม แต่เมื่อผู้ร้องที่สองเป็นบิดาที่แท้จริงของผู้ร้องที่หนึ่งต้องถือว่าผู้ร้องที่สองอยู่ในฐานะผู้ดูแลผู้ร้องที่หนึ่งและเป็นผู้เสียหายในความผิดฐานร่วมกันพรากผู้เยาว์อายุกว่า 15 ปีแต่ยังไม่เกิน 18 ปีไปเสียจากบิดา ซึ่งเป็นผู้ดูแล ตามปอ.มาตรา 319 วรรคแรกด้วย ผู้ร้องที่สองย่อมมีสิทธิเรียกค่าสินไหมทดแทน ตามป.วิอาญามาตรา 44/1 ได้ผู้เสียหายได้ทำหนังสือมอบอำนาจให้จ.บิดายื่นคำร้องขอให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแล้ว ซึ่งการมอบอำนาจให้ยื่นคำร้องดังกล่าว เป็นการมอบอำนาจให้ยื่นคำร้องตามป.วิอาญามาตรา 44/1 หาใช่เป็นการมอบอำนาจให้ยื่นคำร้องในคดีแพ่งโดยแท้ไม่ กรณีจึงไม่อาจนำประมวลรัษฎากรมาตรา 118 มาปรับใช้แก่คดีได้ แม้หนังสือมอบอำนาจดังกล่าวมิได้ปิดอากรแสตมป์บริบูรณ์ก็หาทำให้จ.ไม่มีอำนาจยื่นคำร้องแทนผู้เสียหายไม่ ตามป.วิอาญามาตรา 44/1 วรรคท้าย ผู้ร้องชอบที่จะยื่นคำร้องขอให้บังคับจำเลยที่ 3 ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนได้เฉพาะค่าสินไหมทดแทนอันเนื่องมาจากการกระทำความผิดอาญาของจำเลยที่ 3 ตามที่ถูกฟ้องเท่านั้น ไม่สามารถยื่นคำร้องขอบังคับให้จำเลยที่ 3 ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนอันเนื่องมาจากการกระทำความผิดของบุคคลอื่นได้ เมื่อโจทก์ฟ้องว่าจำเลยที่ 3 ร่วมกันพรากผู้เสียหายที่ 1 ไปจากผู้ร้อง โดยไม่ได้บรรยายว่าจำเลยที่ 1 ซึ่งขณะกระทำความผิดเป็นผู้เยาว์นั้น มีจำเลยที่ 3 เป็นมารดาของจำเลยที่ 1 ด้วย จึงถือว่าผู้ร้องยื่นคำร้องขอให้บังคับจำเลยที่ 3 ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเพียงกรณีที่ร่วมกันกระทำละเมิดฐานพรากผู้เสียหายที่ 1 เท่านั้น เมื่อข้อเท็จจริงรับฟังเป็นยุติตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นว่าจำเลยที่ 3 มิได้ร่วมกระทำความผิดตามฟ้อง การที่ศาลล่างทั้งสองพิพากษาให้จำเลยที่ 3 ร่วมรับผิดในผลแห่งละเมิดของจำเลยที่ 1 ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 429 ในฐานะมารดาซึ่งไม่ได้ใช้ความระมัดระวังตามสมควรแก่หน้าที่ดูแลปล่อยให้จำเลยที่ 1 ซึ่งเป็นบุตรผู้เยาว์พรากผู้เสียหายที่ 1 ไปเสียจากความปกครองของผู้ร้องจึงเป็นการพิพากษาเกินไปกว่าหรือนอกจากที่ปรากฏในคำฟ้องของพนักงานอัยการและคำร้องของผู้ร้องเป็นการนอกฟ้องนอกประเด็นต้องห้ามตามป.วิแพ่งมาตรา 142 ประกอบป.วิอาญามาตรา 40 ดอกเบี้ยของเงิน ค่าขาดประโยชน์ ค่าเดินทางไปแจ้งความร้องทุกข์ และติดตามรถคืน และค่าซ่อมรถนั้นไม่ใช่ทรัพย์สินหรือราคาที่ผู้เสียหายสูญเสียเนื่องจากการกระทำผิดแต่เฉพาะดอกเบี้ยของเงินเป็นค่าเสียหายในทางทรัพย์สินอันเนื่องมาจากการกระทำความผิดของจำเลยทั้งสองซึ่งพนักงานอัยการจะมีคำขอเรียกดอกเบี้ยแทนโจทก์ร่วมไม่ได้โจทก์ร่วมจึงยื่นคำร้องขอให้บังคับจำเลยทั้งสองชดใช้ค่าสินไหมทดแทนในส่วนดอกเบี้ยของต้นเงินตามป.วิอาญามาตรา 44/1 วรรค 1 ได้ส่วนค่าขาดประโยชน์ค่าเดินทางไปแจ้งความร้องทุกข์และติดตามรถคืนและค่าซ่อมรถนั้นไม่ใช่ค่าเสียหายในทางทรัพย์สินอันเนื่องมาจากการกระทำความผิดของจำเลยทั้งสองโจทก์ร่วมจึงไม่อาจยื่นคำร้องขอให้บังคับจำเลยทั้งสองชดใช้คืนได้